ปลาเกลือจ้าทุกคน ตาก แมวพี่น้อง แมวไปจกกิน นี่เห็นไหม ปิดไว้แบบว่าปิดดีแล้วนะ ว่าปิดดีแล้วนะ นางก็ยังเอามือตะกุยตะเกียไปจกกินนะ ปลาเกลือจ้ะปลาเกลือ ในตู้พร้อมตากพรุ่งนี้ก็มีจ้ะ ไอ้ส่วนแห้งแล้วก็มีจ้ะ ใครสนใจทักได้นะจ๊ะ